ประจำปีงบประมาณ 2567 เรียนท่านนายกธีรวัฒน์โคตรสาวี ที่เคารพ กับผมนายรัฐศาสตร์มัธิโกวา ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัด ขอกล่าวรายงาน โครงการอบรมสัมมนา และทัศนศึกษา ศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงาน ขององค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2567 ต่อท่านประธานดังนี้ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างจิตสำนึก ให้ผู้เข้าอบรมทุกท่าน นำหลักคุณธรรมจริยธรรมตามมาตรฐานวินัยและนโยบายไปยึดถือด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตโปร่งใส ให้บริการด้วยใจ มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี เพื่อให้เกิดความเสมอภาคสะดวกรวดเร็ว โดยยึดประโยชน์ของประชาชน ผู้รับบริการเป็นหลักเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด และถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด เป้าหมายคณะผู้บริหาร ผู้นำท้องที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการ โรงพยาบาล ประธานอสม ผู้นำชุมชนและผู้สังเกตการณ์